Show me baby baby one two three two one อ่ะชานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะคาชานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะ
สวัสดีครับผมก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Happy Zone มาครับมาครับมาครับ วันนี้เรามากับ GC Win 99 ว้าวไรออนอุ้ยถึงหน้าเทศกาลเชิดสิงโตแล้วเหรอครับเนี่ย เปิดมาเบอร์แรกเป็น90ครับผมเลขมงคลซะด้วย9 9 9 9ไปข้างหน้า9ไปข้างหน้า9ไปข้างหน้า เรียนต่อเข้าสู่ในตัวเกมไวเข้าหนึ่งตัวได้100ชะเชชะอุ้ยได้เจ3ตัวได้มาเท่าไหร่มองไม่ทันเพราะมันเดินเร็วซะเหลือเกินไอตัวนี้มันคือสิงโต สิงโต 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 โบ๊ะไหมไม่โบ๊ะโบ๊ะไหมไม่โบ๊ะโบ๊ะไหมไม่โบ๊ะ อ่านอนาคตไว้ล่วงหน้าเลยโดนเจอุ้ยสิงโตหัวสิงโตหัวสิงโตว้าวอุ้ยกระโดดแล้วกระโดดแล้วดีใจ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 ได้300อ่ะ เฮ้ยไอเด็กหนุ่มไอเด็กหนุ่มไอเด็กหนุ่ม โจ้เอ้ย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 เอาไหนไหนไหนโอ้โห ได้450ไปฝั่งได้900นะ เลือกดีๆหน่อยดิไอ้หนุ่มเอ้ยราชสีห์เจ้าป่าสิงโตนำโชค ว้าวหัวเดียวเหี่ยวดวงหัวเดียว เงียบเลย เงียบจังอะเงียบจังเลยเงียบจังเลยว้ายคิวเข้าคิวคิวเข้ามันต่างกันไหมต่างอยู่เพราะว่าพูดสลับกันก็ต่างกันแล้วโอ้ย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 วายวายวายโอ้โห7ตัววาย7ตัว วาย7ตัวคุณผู้ชม รางวัลเมกาโอ้โหเย้ สวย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 อ้าวรู้กันต่อรู้กันต่อรู้กันต่อ รู้กันต่อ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 อุ้ยดอกนี้ว้าวรางวัลก้อนโตอะไรไม่รู้ รางวัลก้อนโตรับซุปเปอร์5ตัวเหมือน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  เจ๋งแจ๋ว เจ๋งแจ๋ว สักทีไหมสักทีไหมโอ้โห เสียงมันช่างไพเราะซะเหลือเกินนะ เอาว่าพอกันแค่นี้ดีกว่า รับกินนิ่มบอกเลยว่าหวานหมู อ่ะ ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ลืมให้กำลังใจคอมเมนต์ไว้ด้วยและสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผม